สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ พาทุกท่านมาดูนกที่หนองกระมัลบ้านกระมัลพัฒนาอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ผมยืนอยู่ไกลๆนะครับ เห็น เป็นฝูงนกกาน้ำนะครับ ฝูงกาน้ำฝูงใหญ่เลยนะครับเดี๋ยวจะซูมมาให้ดูนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมซูมภาพมาให้ทุกท่านดูนะครับ กาน้ำฝูงใหญ่เลยครับ ไปแล้วเห็นคนมามันก็ไปแล้วนะครับ ซึ่ง ที่หนองกระมัลแห่งนี้นะครับ นกเยอะมากๆนะครับ คุณผู้ชม ดูครับเดี๋ยวผมจะถ่ายตรงนี้แล้วก็จะซูมให้ทุกท่านดูในต้นไม้นะครับในพุ่มไม้ทางด้านโน้นนะครับ วันนี้ใช้เจ้าโซนี่ถ่ายนะครับ การซูมจะไม่ยาวไกลไม่แรงเหมือนเจ้า Panasonic นะครับ วันนี้ใช้เจ้าโซนี่ PJ 580นะครับ เป็น Sony Handycam นะครับตัวนี้ ซูมได้ไม่ไกลเท่ากับ Panasonic นะครับ แต่ก็ถือว่าซูมได้นะครับ คุณผู้ชมดูนกครับ โอ้เยอะจริงๆครับ นี่ครับ อู้เยอะมากๆครับนก ที่หนองกระมัล บ้านกระมัลพัฒนาอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับ ดูครับเต็มเลยนะครับ คนครับคุณผู้ชมครับ โอ้สุดยอดเลย พ่อใหญ่เพิ่นมาอย่างน้องงานเพิ่นมาหาปลาบ่ครับพี่น้องครับ เพิ่งนกนะครับ พี่น้องครับหลายแห้งครับพี่น้อง นี่ครับ เพียบเลยครับ โอ้นกหลายแห้งครับพี่น้องครับ เหมือนครับบินอยู่เต็มเลยครับพี่น้องครับบินเต็มเลยครับ หนองกระมัลนะครับ พี่น้องมันมีปลาเป็นปลาละเมาะนะครับ อยู่ นี่แหละครับอยู่แถวๆบริเวณนี่แหละปลาละเมาะโอ้นกกระหลายครับพี่น้องเบิ่งครับ เต็มเลยครับบินเต็มอยู่ครับพี่น้อง นกเยอะมากๆนะครับ ดูครับ แล้วก็เป็นธรรมชาติมากๆครับคุณผู้ชมดู บริเวณหนองน้ำแห่งนี้แหละครับ เป็นบริเวณที่มีนกนะครับ นี่ครับ อยู่ข้างๆกับหนองกระมัลนะครับหนองกระมัลใหญ่จริงๆจะอยู่ทางด้านโน้นนะครับ อันนี้ เป็นหนองย่อยนะครับ ผมไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าหนองอะไร แต่เป็นหนองขนาด ย่อมๆแล้วก็มีป่าไม้อยู่ ในนี้นะครับทำให้นกมาอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากเลยนะครับคุณผู้ชมดู เป็นฝูงๆเลยครับนี่ อู้ นกเยอะจริง ๆ ครับดูครับ เสียงร้องเสียงแซ่เลยเสียงนก นี่ครับ นี่เสียงนกร้องเสียงแซ่เลยคุณผู้ชม นี่ครับนกเต็มเลยครับ ไปแล้วครับคุณผู้ชมครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ